ค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้าสอนสิพาพี่พาน้องมากินข้าวกับป่นแมงขี้เต่าหรือแมงตับเต่าพี่น้อง ใส่แมงดา กับลวกผักค่ะ อาหารพื้นบ้านเฮา อาหารลาวๆ ค่ะ ลวกผักกับป่นแมงขี้เต่าใส่แมงดานี่ โอ้ย สุดยอดคักพี่น้องเอ้ย ของแซ่บค่ะ ของแซ่บอีสาน ทุกอย่างเฮาก็คั่วสุกแล้วพี่น้อง นี่แมงดาเฮา เฮาก็คั่วสุกแล้ว แมงดานี่ก็ปิ้งหรือจี่สุกแล้วเรียบร้อย เนาะนี่ เวลาตำมันก็จะได้ละเอียดดีๆ ค่ะ มา น้าสอนสิแกะให้มันแล้วซะก่อน จั่งมาเบิ่งตอนตำ ผักเฮาเก็บตามฮั้วตามสวน ดอกแค ผักบุ้งนากับผัก อันนี้เขาเอิ้นผักอีหยัง ผักบ้วงพี่น้อง กับผักตำนิล แล้วก็มีผักไส่ เฮาก็สิมาลวกดอกแคก่อน ผักตามท้องไร่ท้องนาพี่น้อง เอาง่ายๆ ค่ะ เฮาหาได้เฮาก็กินอันนั้นนะพี่น้องเอ้ย ผักเฮาก็มีตามฮั้วตามสวนเฮา แล้วน้าสอนก็สิลวกผักก่อนเด้อ บัดเด้อ แล้วก็ลวกดอกแคก่อน หน่อไม้ต้มเฮา ยังฮ้อนๆ เด้อ ใส่พริกก่อนพี่น้อง พริกที่เฮาคั่วไว้ จะใส่อันนี้ลงไปเนี่ย แมลงตับเต่า แมงตับเต่าบ้านเฮาเอิ้น ภาษาอีสาน ใส่ลงไปก่อน สอนก็สิตำ หลายอย่าง แมงดาเฮาก็สิใส่ลงไป แกะลงไป ตำให้มันแหลกมัน กินแมงดาธรรมชาติสดๆเลยพี่น้อง น้ำต้มปลาร้าเฮาก็สุกแล้ว เฮาก็สิใส่ น้าสอนก็ตำแหลกแล้วพี่น้อง ใส่น้ำลงไป น้ำก็จะเป็นน้ำปลาแดก เฮาก็ยั่ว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  คุเล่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  ป่นแมงขี้เต่าพี่น้อง กับแมงดา เขาเอิ้นน้ำพริกแมงดา น้ำพริกแมงขี้เต่า ลวกผักค่ะพี่น้อง ผักพื้นบ้านเฮา ต้มหน่อไม้ แจ่วหน่อไม้พร้อมกัน หอมกลิ่นแมงดาสดๆเลย บ่แม่นแมงดาเทียม แมงดาสดพี่น้อง แซ่บหลายค่ะ อาหารอีสานเฮา อาหารบ้านๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับน้าสอนคือเก่านะคะ วันนี้น้าสอนพาพี่พาน้องกินข้าวกับน้ำพริกแมงดากับแมงขี้เต่าค่ะพี่น้องเนี่ย กินกับผักพื้นบ้านเฮาค่ะ นี่มีต้มแจ่วหน่อไม้ แล้วก็มีดอกแคพี่น้องเห็นบ่ มีดอกแคแล้วก็มีลวกผักบุ้ง อันนี้เขาเอิ้นผักด้วงพี่น้อง น้าสอนเอิ้นผักจวมฮ่วม แล้วก็มียอดผักไทรหรือผักสะไล ผักมะระขี้นกนะพี่น้อง ลวกกินนำกัน ขมๆอำลำ กินง่ายๆค่ะ นี่อาหารพื้นบ้าน อาหารนานๆสิได้กินเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง โดนๆสิได้กินเทื่อ มาค่ะ มา แซ่บๆนำกัน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยค่ะ น้าน้อยก็บ่อยู่เนาะ จักหน่อยเพิ่นก็มา เพิ่นว่าให้ลงมือก่อนเลย น้าสอนก็สิจัดก่อนนะคะพี่น้อง มาค่ะ มา แซ่บๆ หอมแมงดาเนาะ ผักฮะ แมงดาสด อ้ายเพิ่นให้มาพี่น้อง พี่ชายน้าสอนเพิ่นให้ ให้น้องสาวเอามาให้ แซ่บ หอมค่ะ หลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคำข้าวตุ๋ยเลย ผักบุ้งเฮา น้ำผักเนี่ย ผักก็แซ่บ บางผักกระถิน น้าน้อยเก็บมาผักหลายแฮง ผักกระถินเฮาก็เริ่มแก่แล้ว หอมคักก่อนพี่น้องเอ้ย ยอดผักไส ขมพอดีแซ่บเลย ขมอำลำ ผักรวม มียอดอีหยัง ผักขา ยอดหนึ่ง ดอกแค อันนี้ยอดผักสะไล ขมอำลำ มาค่ะ มา แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย บางคนก็เคยกิน บางคนก็บ่เคยกิน สำหรับน้าสอนแซ่บพี่น้อง แมงดานี่ก็หายาก อ้ายลาวใส่ไฟอะ จั่งได้ มา มา น้าน้อยมาพอดี มา มาพี่น้อง โอ้ มา มา
กินข้าว กินข้าวยังขอกินนำแด่
มา มา
ขอกินนำแด่ ขอกินนำแด่ คือเป็นตาแซ่บ
ลงมือก่อนจ้ะ
เอา กิน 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 หน่อยต้นเฒ่า อ๋อ อยากกินข้าว
แมงวันนี่คือทางเว้ย
เพิ่น เรากินคำหนึ่งสองคำแล้วก็เซา เราบ่ค่อยกินอาหารเนาะ
ป่นแมงดา น้ำพริกแมงดาเนี่ยก็แมงขี้เต่าเนี่ย โอ้ย สุดยอด
แมงตับเต่า
แมงตับเต่า
นี่แมงขี้เต่านั่น
น้าสอนเอิ้นแมงขี้เต่า ได้ยินแต่เพลงแมงตับเต่าออกลูกทางหลังพุ้นนะ
แต่ท่านคือแมงตับเต่า ที่ก้อนเพชรอุบล ของบ้าน
กินดอกแคหลายๆ เราสิได้มีคนแค เย้ <laughs> เล่นมุกอีก <laughs> ว่ามีดคือคมแท้เนาะ
มีด คันบ่คมก็บ่แม่นมีด
แต่ข่าอ่อนมาก
แม่น ต้มใส่ปลา ต้มใส่กบ โอ้ แซ่บ ข่าอ่อน
ซอยมาเนี่ย แว่นบางๆ ข่าอ่อนก็กินกับป่นได้เด้อพี่น้อง
ได้ ข่าอ่อนข่าแก่
ข่าแก่เฮาก็ต้มไก่ต้มปลา
ข่าอ่อนก็ใส่น้ำผัก
หอม หื้นแต่แซ่บ
หื้น ข่าอ่อนมันสิหื้น
ว่ามันคือ มันคือสิแซ่บเนาะ
ใส่แมงดาจักโต
สี่
หอมเว้ย
หอมแฮงยังวะ
แกงแมงดาพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ผักใส่มา
แซ่บหลาย เอาออกนี่ เสียว อาหารพื้นบ้านเฮา
โควิดได้เด้อ ขมก็บ่มันขมแฮง
ขมบ่เลย อ้าว กระถินแกง แต่หลายสิได้ปอกไว้ พอดีเลย ปอกกินกับตำบักหุ่ง กินข้าวไปนำจ้า จ่อยๆ ไปนำเด้อพี่น้องเอ้ย ภาษาพื้นบ้าน
ต้มหน่อไม้ไผ่ก็มี
แซ่บอีหลีเนาะ
แม่น
แมงดาสดนี่หอมอีหลี ขาอ่อน
มันหอมด้วยแมงดา คนใหม่เขาขิว หอมในขิวเขา คนเก่าหอม
แซ่บแซ่บ นั่งได้แบบ ค่ะ บัดนี้น้าสอนกะขอฝากพี่ฝากน้องนำเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้อง บัดน้าสอนสิพาพี่พาน้องกินอีหยังอีกคือเก่า บัดนี้ก็ให้น้าน้อยกินเนาะค่ะ น้าสอนก็อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ